พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 22 หน้าที่ 641 ถึง 642 ตปุสสสูตร และภัลลิกาทิสูตร ตปุสสสูตร ว่าด้วย ตปุสสคหบดี ภิกษุทั้งหลาย ตปุสสคหบดี ประกอบด้วยธรรม6ประการ เป็นผู้เชื่อมั่นในตถาคต เห็นอมตะธรรม ทำให้แจ้งอมตะธรรมอยู่ ธรรม6ประการ อะไรบ้าง คือ 1. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพุทธเจ้า 2. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในธรรม 3. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในสงฆ์ 4. อริยศีล 5. อริยญาณ 6. อริยวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตปุสสคหบดี ประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แล เป็นผู้เชื่อมั่นในตถาคต เห็นอมตะธรรม ทำให้แจ้งอมตะธรรมอยู่ ภัลลิกาทิสูตร ว่าด้วย ภัลลิกะคหบดีเป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย ภัลลิกะคหบดี ประกอบด้วยธรรม6ประการ สุทธัตตะอนาถบิณฑิกะคหบดี จิตตะคหบดี ชาวเมืองมัชฌิกาสัน หัตถกะคหบดี ชาวเมืองอาลวี เจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะ อุคะคหบดี ชาวเมืองเวสาลี อุคตะคหบดี สุระอัมพัฏฐคหบดี หมอชีวกโกมารภัจ นกุลปิตาคหบดี ตวกันนิกะคหบดี ปุรณะคหบดี อิสิทัตตะคหบดี สันธานะคหบดี วิชัยคหบดี วัชชิยะมหิตะคหบดี เมนทกะคหบดี วาเสฏฐะอุบาสก อริฏฐะอุบาสก สาทัตตะอุบาสก ประกอบด้วยธรรม6ประการ เป็นผู้เชื่อมั่นในตถาคต เห็นอมตะธรรม ทำให้แจ้งอมตะธรรมอยู่ ธรรมหกประการ อะไรบ้าง คือ 1. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพุทธเจ้า 2. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในธรรม 3. ความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในสงฆ์ 4. อริยศีล 5. อริยญาณ 6. อริยวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย สาทัตตะอุบาสก ประกอบด้วยธรรมหกประการนี้แล เป็นผู้เชื่อมั่นในตถาคต เห็นอมตะธรรม ทำให้แจ้งอมตะธรรมอยู่